สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดตัว Windows สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็นในเวอร์ชั่นของตัว Developer หรือว่า ตัวที่เอาไว้เป็นตัวทดลองก่อนที่ทาง Microsoft จะทำการปล่อยจริงนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับอยากจะทำการ ทดสอบตัว Windows สิบเอ็ด ก่อนเพื่อนๆต่างๆนะครับว่าเพื่อนๆ อพอใช้ Windows สิบเอ็ด แล้วนะครับความรู้สึกหรือ feedback จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง Microsoft เองนะครับ ได้ทำการเปิดตัวให้ทำการให้เพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจนะครับทำการดาวน์โหลดตัว Windows สิบเอ็ด แต่ถามว่า อ้าวแล้วคนที่ใช้ Windows สิบ สามารถ อัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด ได้หรือเปล่าที่ตัวเป็นที่เป็นตัว Dev นะครับหรือตัว Develop หรือตัว Beta นั่นเองนะครับ โดยทาง Microsoft เองนะครับได้ทำการปล่อย Windows สิบเอ็ด ผ่านทางตัว Insider Program นะครับ แล้ว Insider Program คืออะไรนะครับตัว Microsoft Insider นะครับ มันจะเป็น Community หรือสังคมที่ ที่รวมกลุ่มคนที่มีความรักพวก เครือข่ายเกี่ยวกับพวกทางด้าน Windows นะครับ โดยที่มันจะมีโปรแกรมต่างๆ ให้ให้ทำการทดสอบใช้ก่อนเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วิธีการใช้ตัว Windows Insider นะครับ ก็คือมีแค่ สาม step นะครับ ก็แค่ หนึ่ง ทำการ Register นะครับ ก็ใช้อีเมลที่เป็น Hotmail หรือ Outlook นะครับทำการ Register เข้าไปในส่วนของโปรแกรม จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็คือ ดาวน์โหลดหรือไปทำการอัปเดตโปรแกรมต่างๆนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเออเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวทดสอบนะครับ จากนั้นก็ให้ feedback กับ Microsoft นะว่าคุณใช้สมมุติว่าใช้ Windows สิบเอ็ด คุณเจออะไรบ้างนะครับ ก็เราก็สามารถให้ feedback ของเราได้ ก็สำหรับใครที่จะทำการดาวน์โหลดตัว Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆทำการ สมัครตัว Windows Insider Program ก่อนนะครับ ขั้นตอนเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็เพียงแค่กด Register นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลเข้าของเราไปนะครับ ในส่วนนี้ก็ สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับการสมัครตัว Windows Insider Program ซึ่งการสมัครนั้นไม่ยากเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการสมัคร Windows Insider Program มาเรียบร้อยนะครับ เอ่อขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ต้องมี Windows สิบ ถูกไหมครับ เราก็ต้องมี Windows สิบ นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอน ที่ผม โชว์ให้ดูได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเว็บมาจากเว็บ Microsoft ที่เขาทำการ demo ให้ดูนะครับว่าวิธีการ อัปเดตจาก Windows สิบ เป็น Windows สิบเอ็ด ที่เป็นตัว Windows สิบเอ็ด ที่เป็นตัว Beta หรือ Insider Program ทำอย่างไรนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเปิด Windows สิบ ขึ้นมา จากนั้นก็ไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่ม Setting จากนั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็คลิกไปที่ปุ่ม Update นะครับ จากนั้นเพื่อนๆจะเห็นคำว่า Windows Insider Program นะครับ เมื่อเราทำการเปิดขึ้นมาเรียบร้อย Windows Windows Insider Program ก็กด Get Start จากนั้นนะครับก็ให้กด Link Account แล้วก็ทำการ Sign in อีเมลที่เราทำการสมัครอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ จากนั้นกด Continue จากนั้นให้เลือกที่เป็น Beta Channel นะครับ แล้วก็กด Confirm หลังจากกด Beta Channel แล้วก็กด Confirm สองทีนะครับ มันจะเข้าสู่สเต็ปในการอัปเดตตัว Windows สิบ เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็จังหวะนี้ก็เร็วหรือช้าก็อยู่ที่สปีดอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆ โดยปกติก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้ก็มันจะเป็นหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เข้าสู่ในหน้าจอของตัว Windows สิบเอ็ด เลยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆสำหรับการอัปเดตตัว Windows สิบ นะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ผ่านตัว Insider Program นะครับ ซึ่งขั้นตอนการอัปเกรดนั้นไม่ยากเลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมส่ง feedback ให้กับทางด้าน Microsoft ด้วยนะว่าครับว่าตัว Windows สิบเอ็ด นั้นมีบั๊กเจอบั๊กหรือเจออะไรที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเราก็สามารถให้ feedback กับ Microsoft ได้นะครับ เพราะว่าเรากำลังใช้ตัว Windows สิบเอ็ด ที่เป็นตัวทดสอบ Beta อยู่นั่นเอง หรือตัว Developer นั่นเองนะครับ ที่ให้เพื่อนๆที่อยู่ในสังคมของ Insider Program ทำการคอมเมนต์กลับไปยัง Microsoft ได้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการที่เพื่อนๆจะอัปเกรดจาก Windows สิบ เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง Roadmap นะครับสำหรับ Microsoft เองก็จะทำการปล่อย Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันจริงนะครับ ที่ออกสู่ท้องตลาดก็ก็น่าจะประมาณต้นเดือนเอ่อต้นปีหน้านะครับ ก็เพื่อนๆก็รอทำการติดตามกับหน้าเว็บ Microsoft หรือหน้า YouTube ของเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ